ณสนามต่อสู้ใต้ดินในกรุงเคียฟ ประเทศยูเครน ยูริบอยกา นักมวยปล้ำชื่อดังกำลังประกอบพิธีสวดภาวนาตามธรรมเนียมก่อนจะเริ่มศึกครั้งใหม่ เมื่อเขาก้าวขึ้นสู่เวที บอยกาก็ตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะต้องเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ และจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาขัดขวางเส้นทางของเขาเป็นอันขาด โดยหมัดกับลูกเตะที่แม่นยำและทรงพลัง บอยกาสามารถล้มคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายท่ามกลางเสียงปรบมือชื่นชมจากผู้ชมทั้งสนามที่พากันลุกขึ้นยืน ในเรือนจำความมั่นคงสูงสุดคอเนียโชมีก็มีการจัดการต่อสู้ใต้ดินเช่นกัน โดยมีคอสมา นักสู้ผู้ดุร้ายที่สุดของรัสเซียกำลังก้าวขึ้นเวทีเพื่อบดขยี้เหยื่อรายต่อไป แม้ว่าคู่ต่อสู้ของเขาจะพยายามตอบโต้ แต่หมัดและลูกเตะที่ปล่อยออกไปก็ไม่อาจทำอะไรคอสมาได้เลย จากนั้นคอสมาก็เริ่มโต้กลับหลังจากต่อยไปเพียงไม่กี่หมัดเขาก็สามารถน็อกคู่ต่อสู้ลงได้ แต่คอสมาก็ยังไม่หยุดแค่นั้น เขาคว้าคอคู่ต่อสู้เอาไว้ และชกเข้าไปที่ใบหน้าอย่างรุนแรง หลังจากถูกต่อยไปหลายหมัด ชายคนนั้นก็เสียชีวิตไปในทันที ไม่กี่วันต่อมา หลังจากการต่อสู้ครั้งล่าสุด บอยก้าเดินทางไปยังโบสถ์เพื่อบริจาคหนังสือ ระหว่างการสนทนา บาทหลวงก็ได้กล่าวขอบคุณเขาสำหรับความช่วยเหลือที่มอบให้แก่โบสถ์เสมอมา แต่ก็ย้ำกับบอยก้าว่า หากเขากำลังแสวงหาการไถ่บาปนี่อาจไม่ใช่หนทางที่ถูกต้อง แม้จะเข้าใจดีว่าการต่อสู้คืออาชีพของเขา แต่บาทหลวงก็บอกว่าสำหรับพระเจ้าแล้ว ความรุนแรงไม่เคยเป็นคำตอบที่ใช่ และพระองค์จะไม่มีวันยอมรับการกระทำเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม บอยก้านั้นตอบกลับไปว่า พระเจ้าเป็นผู้มอบพรสวรรค์นี้ให้กับเขา และมันจะกลายเป็นบาปอันใหญ่หลวง หากเขาปล่อยให้พรสวรรค์นั้นสูญเปล่าไป ต่อมาคาริวผู้จัดการของบอยก้าก็ปรากฏตัวพร้อมกับข่าวดี คาริวได้จัดหาการต่อสู้ที่ถูกต้องตามกฎหมายให้กับบอยก้า โดยการแข่งขันจะจัดขึ้นที่กรุงบูดาเปสต์ในศึกชิงแชมป์ยุโรป และคาริวก็สามารถโน้มน้าวแมวมองจากการแข่งขันให้มาชมการต่อสู้ของบอยก้าในคืนนี้ได้แล้ว ซึ่งเขาจะต้องเผชิญหน้ากับวิกเตอร์ และผู้ชนะในศึกครั้งนี้ก็จะได้รับเลือกให้เข้าแข่งขันในศึกชิงแชมป์ยุโรปต่อไป หลังจากสวดภาวนาเสร็จ บอยก้าก็มุ่งหน้าไปที่เวที จากนั้นวิกเตอร์ก็ปรากฏตัวออกมา และกรรมการก็ประกาศเริ่มการต่อสู้ วิกเตอร์นั้นเป็นฝ่ายเปิดเกมก่อน แต่บอยก้าก็หลบหมัดของเขาได้ และต่อยสวนกลับไป ตามมาด้วยลูกเตะอันทรงพลัง เพียงไม่กี่วินาที หลังจากการต่อสู้เริ่มขึ้น บอยก้าก็สามารถล้มคู่ต่อสู้ลงได้ อย่างไรก็ตาม วิกเตอร์นั้นลุกขึ้นมาอีกครั้ง เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ยอมแพ้ศึกนี้ง่ายๆด้วยความเดือดดาลเต็มพิกัด เขาโจมตีบอยก้าด้วยหมัดอย่างหนักหน่วง แต่บอยก้าผู้ไร้เทียมทานก็สามารถกลับมาควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว และส่งคู่ต่อสู้ลงไปนอนอีกครั้ง แต่อีกไม่กี่วินาทีต่อมา วิกเตอร์ก็ลุกขึ้นมาใหม่ และตัดสินใจจะสู้ต่อ ในตอนนั้นเขาแทบจะไม่มีแรงป้องกันตัวเองได้แล้ว บอยก้าจึงขอร้องให้เขานอนอยู่กับพื้น เพราะไม่อยากจะทำร้ายวิกเตอร์อีกต่อไป แต่เนื่องจากวิกเตอร์จำเป็นต้องผ่านเข้ารอบในศึกชิงแชมป์ยุโรปให้ได้ เขาจึงยืนกรานที่จะต่อสู้ทำให้บอยก้าจำเป็นต้องปล่อยหมัดสุดท้ายใส่เขา ส่งผลให้วิกเตอร์นั้นหมดสติไปในทันที และบอยก้าก็กลายเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้ แมวมองรู้สึกประทับใจ และแจ้งว่าอีกสองสัปดาห์ บอยก้าจะได้เข้าร่วมการแข่งขันที่บูดาเปสต์ หากเขาชนะทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะได้เข้าสู่ลีกอาชีพ แต่ถ้าแพ้ ความฝันของเขาก็จะสิ้นสุดลง คาริลรู้สึกภูมิใจในตัวนักสู้ของเขา เพราะบอยก้ากำลังจะทำความฝันครั้งใหญ่ให้กลายเป็นจริง จากนั้นคาริลก็ยื่นซองค่าตัวของไฟนั้นให้กับบอยก้าก่อนจะเดินจากไป ระหว่างทางกลับบ้าน บอยก้าเห็นวิกเตอร์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และพยาบาลก็แจ้งว่าอาการของเขาอยู่ในขั้นวิกฤต วันถัดมา ระหว่างการพูดคุยกับผู้จัดการ บอยก้าก็ได้รู้ความจริง ว่าวิกเตอร์นั้นเสียชีวิตไป ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากจบการต่อสู้ คาริลบอกว่าบอยก้าจะไม่ถูกดำเนินคดี เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นถือเป็นอุบัติเหตุ แต่ในขณะนั้นบอยก้าก็หวนคิดถึงคำพูดของบาทหลวง และรู้สึกผิดอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บอยก้าขอเข้าไปดูข้าวของที่อยู่ในตู้ของวิกเตอร์ และที่นั่นเขาก็ได้พบรูปถ่ายของวิกเตอร์กับภรรยาในซองจดหมายฉบับหนึ่งด้วยความสะเทือนใจ บอยก้าจึงขอให้คาริลช่วยจัดทำพาสปอร์ตปลอมให้ เพื่อที่เขาจะได้เดินทางไปยังรัสเซีย เพื่อพบกับภรรยาของวิกเตอร์ คาริลพยายามห้ามไม่ให้บอยก้าทำแบบนั้น เพราะเขาเป็นบุคคลที่ทางรัสเซียกำลังต้องการตัว แต่บอยก้าก็ยืนกรานว่าเขาจำเป็นต้องทำมัน และจะกลับมาให้ทันก่อนออกเดินทางไปบูดาเปสต์ที่รัสเซีย ครอบครัวและเพื่อนของวิกเตอร์ต่างมาร่วมไว้อาลัยและกล่าวคำอำลา ชาอูรอฟและแก๊งของเขาก็ปรากฏตัวที่โบสถ์ด้วย ซึ่งทำให้อันมารู้สึกอึดอัดที่แก๊งอันธพาลอยู่ในงานศพของสามี ชายคนนั้นยืนมองเธออยู่ห่างๆ และเมื่อพิธีสิ้นสุดลง เขาก็เดินเข้าไปเตือนอันมาเกี่ยวกับหนี้สินที่สามีเธอได้ก่อเอาไว้ ชาอูรอฟยืนยันว่าหากอันมายอมแต่งงานกับเขาหนี้ก้อนนั้นก็จะถือเป็นโมฆะอย่างไรก็ตาม อันมากลับตอบไปว่า เธอจะยอมทำงานในคลับของเขาเพื่อชำระหนี้ทั้งหมดแทน ในวันเดียวกันนั้น คาริวก็มอบพาสปอร์ตให้กับบอยกา เขานั่งรถออกจากเมืองซูมี่ไปยังจุดตรวจของทหาร ซึ่งบริเวณนั้นไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ดังนั้น หากบอยก้าไม่ทำตัวให้เป็นที่สังเกตก็จะสามารถผ่านเข้าไปได้ โดยไม่มีปัญหาใดๆ หลังจากข้ามพรมแดนเข้าสู่ประเทศรัสเซีย บอยก้าก็เดินทางต่อไปยังเมืองดรอฟนีซึ่งเขาได้เช่าห้องพักเอาไว้ ภายในกระเป๋าเดินทาง บอยก้าได้นำไม้กางเขนติดตัวมาด้วย และนำมันไปแขวนไว้ที่ผนังในห้องพัก จากนั้นเขาก็เดินไปยังที่อยู่ของผู้ส่งที่ระบุเอาไว้ในซองจดหมาย พอไปถึงบอยก้าพบว่าสถานที่นั้นดูคล้ายกับโรงเรียน ขณะกำลังยืนดูอยู่ที่ด้านนอก เขาก็เห็นอันมาและจำเธอได้ในทันที ฝ่ายหญิงเองก็สังเกตเห็นบอยก้าและจ้องกลับมาอย่างไม่ละสายตา ไม่กี่วินาทีต่อมารถคันหนึ่งก็ขับเข้ามา และคนขับก็สั่งให้อันมาขึ้นรถไปกับเขา ขณะที่ทั้งสองคนกำลังจะออกเดินทาง บอยก้าก็ถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ว่าพวกเขากำลังจะไปที่ไหนกัน จากนั้นบอยก้าก็ตามทั้งคู่ไป และพบว่าอันมากำลังไปทำงานในสนามต่อสู้ใต้ดินแห่งหนึ่ง ทันทีที่เข้าไปในคลับก็เกิดการต่อสู้ขึ้นบนเวที ระหว่างอีกอร์กับชายอีกคนหนึ่ง แม้ว่าอีกอร์จะมีกล้ามเนื้อน้อยกว่าคู่ต่อสู้ แต่เขาก็ว่องไวเป็นอย่างมาก และสามารถเอาชนะได้อย่างไม่ยากเย็นนัก เมื่อคู่ต่อสู้นอนบิดตัวด้วยความเจ็บปวดอยู่บนพื้น อีกอร์ก็ปล่อยหมัดเพื่อปิดฉาก พร้อมกับเตะเข้าไปที่ใบหน้าของอีกฝ่าย จากนั้นก็ฉลองชัยชนะของตัวเอง ในตอนนั้นเอง บอยก้าสังเกตเห็นอันมาจึงเดินตรงเข้าไปหาเธอ หญิงสาวถามว่าทำไมเขาถึงตามเธอมา บอยก้าตอบกลับไปว่า เขาเดินทางมาไกลเพื่อจะขอพูดคุยกับเธอ ระหว่างการสนทนา สลาวา และทีมการ์ดก็ปรากฏตัว ชายคนนั้นสั่งให้อันมากลับไปทำงาน จากนั้นก็โชว์ปืนของเขาให้ดู พร้อมกับเรียกบอยก้าออกไปคุยกันที่ด้านนอก ชาอูรอฟอยู่ในห้องของเขา และกำลังดูภาพจากกล้องวงจรปิด เขาเห็นนักสู้คนหนึ่งปรากฏตัว และชาวอูรอฟก็จำบอยก้าได้ในทันที และเริ่มสงสัยว่าชายคนนั้นมาทำอะไรที่สนามต่อสู้ของเขา ที่ด้านนอก สลาวาไล่บอยก้าให้กลับไป และบอกว่าเขายุ่งกับผู้หญิงผิดคนแล้ว เพราะตอนนี้อันมาเป็นของเจ้านายเขา อย่างไรก็ตาม บอยก้านั้นยืนยันว่าเขาจำเป็นต้องคุยกับเธอ และถามว่าอันมาจะเลิกงานกี่โมง พอเห็นว่าบอยก้าดูจะไม่ยอมกลับไปง่ายๆ สลาวาจึงสั่งให้ลูกน้องช่วยกันสั่งสอนเขา บอดี้การ์ดสองคนเข้ามารุมเล่นงานบอยก้า แต่เขาก็สามารถจัดการกับพวกนั้นได้อย่างง่ายดาย พอเห็นฝีมือของชายคนนี้ สลาวาจึงชักปืนขึ้นมาจ่อหัวบอยก้าเอาไว้ แต่บอยก้าก็สามารถจัดการกับปืนได้ทันเวลา และล้มคู่ต่อสู้ลงได้ หลังจากปลดกระสุนออก ชาวอูรอฟก็ปรากฏตัว พร้อมกับลูกน้อง เขาปรบมือชื่นชมฝีมือของบอยก้า จากนั้นชายชราก็เสนอให้เขาขึ้นชกบนเวทีของตน แต่บอยก้าไม่สนใจข้อเสนอนั้น เพราะเขามาที่นี่เพียงเพื่อจะคุยกับอันมาเท่านั้น ได้ยินแบบนั้น ชาวอูรอฟก็โกรธจัด เขาบอกว่าไม่มีใครมีสิทธิ์เข้าใกล้ผู้หญิงคนนั้น โดยไม่ได้รับอนุญาต และยืนกรานว่าอันมาเป็นของเขา เช่นเดียวกันกับเมืองนี้ สุดท้ายชาวอูรอฟก็ขู่บอยก้าว่า ถ้าเขากล้าไปคุยกับอันมาอีกแม้แต่ครั้งเดียว บอยก้าจะต้องตายอย่างแน่นอน แต่คำขู่นั้นก็ไม่อาจทำให้บอยก้าหวาดกลัวได้ เช้าวันต่อมาบอยก้าก็พยายามจะคุยกับอันมาอีกครั้ง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ชาวอูรอฟส่งมาประจำอยู่ที่ศูนย์ชุมชน พยายามขัดขวางไม่ให้เขาเข้าไป แต่บอยก้าก็สามารถจัดการกับเขาได้ด้วยหมัดเดียว จากนั้นบอยก้าก็ได้พบกับอันมา เธอกำลังนั่งอ่านหนังสือให้เด็กๆฟัง แต่พอเห็นบอยก้า อันมาก็เดินเข้ามาหาเขา เพื่อถามให้แน่ใจว่าบอยก้าต้องการอะไรจากเธอกันแน่ บอยก้าบอกว่าเขาเคยพบสามีของเธอมาก่อน จากนั้นก็กล่าวขอโทษอย่างสุดซึ้งต่อการสูญเสีย อันมากล่าวขอบคุณ บอยก้าจึงถามต่อว่าชาวอูรอฟมารบกวนอะไรเธอหรือไม่ อันมาเลยเล่าให้เขาฟังว่าชาวอูรอฟเป็นคนปล่อยเงินกู้ให้กับเธอและสามีเพื่อเปิดศูนย์ชุมชนแห่งนี้ขึ้นมา แต่หลังจากที่สามีของเธอเสียชีวิต อันมาก็ต้องเริ่มทำงานให้กับชาวอูรอฟเพื่อชำระหนี้ก้อนนั้นแทน จากนั้นอันมาก็ถามบอยก้าว่าเขาพบกับวิกเตอร์ได้อย่างไร บอยก้าจึงได้เปิดเผยความจริง ว่าเขาเป็นคนที่ทำให้วิกเตอร์เสียชีวิต แม้ว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุก็ตาม แต่เขาก็ยังรู้สึกผิดอยู่ในใจ และต้องการมอบเงินรางวัลจากการชกทั้งหมดให้กับอันมา อย่างไรก็ตาม อันมาตอบกลับมาว่า เธอไม่ต้องการเงินที่เปื้อนเลือดนั้น และสั่งให้บอยก้าออกไปด้วยความตั้งใจแน่วแน่ที่จะชำระหนี้แทนอันมา บอยก้าจึงเข้าไปที่คลับของชาวอูรอฟและเสนอว่าจะขึ้นชกบนเวทีเพื่อแลกกับอิสรภาพของหญิงสาว ข้อตกลงก็คือบอยก้าจะต้องเข้าร่วมการต่อสู้สามไฟต์ภายในหนึ่งสัปดาห์ และหากเขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ทั้งหมด อันมาก็จะได้รับอิสระ แต่มีเงื่อนไขสำคัญอีกข้อ ก็คือเขาจะต้องเอาชนะโค้ชแชมป์ของชาวอูรอฟให้ได้ บอยก้ายอมรับข้อตกลงนั้น และบอกว่าเขาจะยอมประจันหน้ากับอีกอร์ในไฟต์สุดท้าย จากนั้นก็ถามว่ามีที่ไหนที่เขาใช้ฝึกซ้อมได้บ้าง ชาวอูรอฟจึงบอกให้บอยก้าไปใช้ยิมที่อยู่ห่างออกไปห้าช่วงตึกก่อนที่บอยก้านั้นจะเดินจากไป ชาวอูรอฟก็เตือนเขาว่าอย่าลืมว่าในสนามของเขาเขาจะเป็นคนตั้งกติกาเองพอบอยก้าไปถึงที่ยิมเขาก็เริ่มฝึกซ้อมในทันทีแต่ไม่นานก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเข้ามาหาเรื่องหลังจากถูกยั่วยุอยู่พักหนึ่งบอยก้าก็เริ่มหัวเสียและเตะเข้าไปที่ใบหน้าของชายคนนั้นอย่างแรงจนเขานอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นคืนนั้นบอยก้าเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ครั้งแรกของเขากับบอริสในช่วงต้นของการแข่งขันบอริสดูว่องไวกว่ามากแต่บอยก้าก็มีทักษะที่เหนือชั้นและสามารถชดเชยจุดด้อยนั้นได้อย่างยอดเยี่ยมขณะที่กำลังชมการแข่งขันชาวอูรอฟก็รู้สึกประหลาดใจกับฝีมือของบอยก้าแม้จะรู้ว่าบอยก้าเป็นนักสู้ที่มีชื่อเสียงแต่เขาก็ไม่เคยเห็นชายคนนี้ลงสนามด้วยตาตัวเองมาก่อนเพียงไม่กี่นาทีหลังจากการต่อสู้เริ่มขึ้นบอยก้าก็ได้รับประกาศให้เป็นผู้ชนะและชาวอูรอฟก็ได้กล่าวแสดงความยินดีกับเขาขณะที่บอยก้ากำลังพักอันมาก็นำน้ำมาให้กับเขาในตอนนั้นเองบอยก้าก็ถามเธอว่ารู้จักที่ฝึกซ้อมที่อื่นไหมเพราะยิมที่ปลายถนนเต็มไปด้วยหนูอันมาจึงบอกให้เขาไปที่ศูนย์ชุมชนในวันรุ่งขึ้นเธอจะอนุญาตให้เขาใช้ยิมที่นั่นได้เช้าวันต่อมาบอยก้าก็มาตามนัดและอันมาก็อนุญาตให้เขาใช้พื้นที่ในยิมซึ่งเคยเป็นสถานที่ที่สามีของเธอใช้ฝึกซ้อมไม่นานหลังจากนั้นเด็กๆกลุ่มหนึ่งก็ได้เดินเข้ามาดูบอยก้าระหว่างฝึกสองวันต่อมาบอยก้าก็ปรากฏตัวเพื่อเข้าสู่การต่อสู้ครั้งที่สองซึ่งคราวนี้เขาต้องรับมือกับคู่ต่อสู้สองคนพร้อมกันนั่นก็คือพี่น้องโอซารอฟพวกเขาล้อมบอยก้าเอาไว้และพุ่งโจมตีราวกับสิงโตที่หิวโหยอย่างไรก็ตามบอยก้าสามารถจัดการกับพวกเขาไปทีละคนโดยหมัดและลูกเตะที่แม่นยำสองพี่น้องลุกขึ้นมาและยังคงพยายามจะโจมตีเขาต่อขณะที่บอยก้ากำลังเสียสมาธิกับพี่ชายคนน้องก็ใช้จังหวะนั้นเตะเข้าไปที่บริเวณหลังส่วนล่างของเขาทำให้บอยก้าเดินได้อย่างยากลำบากอย่างไรก็ตามพอเห็นว่าอันมากำลังมองมาที่เขาบอยก้าก็รวบรวมพลังกลับมาสู้ต่ออีกครั้งและสามารถจัดการกับสองพี่น้องได้สำเร็จแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บจนต้องเดินกระเพกออกจากสนามก็ตามอันมาจึงตัดสินใจเข้าไปช่วยหลังจากการต่อสู้บอยก้าก็กลับมาที่ศูนย์ชุมชนอันมาเตรียมยาสมุนไพรมาทาหลังของเขาในขณะที่กำลังรักษาบาดแผลอันมาก็บอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องต่อสู้เพื่อเธอและสามารถออกไปจากเมืองนี้เมื่อไหร่ก็ได้บอยก้าจึงถามกลับว่าแล้วทำไมอันมาถึงไม่หนีไปจากที่นี่หญิงสาวจึงตอบกลับมาว่าที่แห่งนี้คือความฝันของเธอกับสามีหากไม่มีศูนย์ชุมชนแห่งนี้เด็กๆเหล่านั้นก็คงต้องเข้าร่วมกับแก๊งอันธพาลหรือไม่ก็อาจจะมีจุดจบที่แย่กว่านั้นพอพูดเสร็จอันมาก็เดินจากไปด้วยความหงุดหงิดส่วนบอยก้าก็กลับไปพักที่ห้องของตัวเองเนื่องจากหวาดกลัวว่าบอยก้าจะเอาชนะการต่อสู้ครั้งที่สามได้ชาวอูรอฟจึงเสนอเงินสินบนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนามว่าโคอิเชฟเพื่อให้เขาช่วยพาคอสมาออกมาจากคุกและนำมาต่อสู้ในคลับของเขาตำรวจคนนั้นแสดงท่าทีลังเลเพราะการกระทำเช่นนั้นอาจทำให้เขาต้องสูญเสียหน้าที่การงานแต่ชาวอูรอฟก็รับรองว่านอกจากเงินแล้วเขาจะมอบหนึ่งในผู้ต้องหาหลบหนีที่ทางการรัสเซียต้องการตัวมากที่สุดให้เป็นรางวัลด้วยเมื่อเจ้าหน้าที่รู้ว่าเขามีโอกาสจะจับตัวบอยก้าได้โคอิเชฟจึงยอมตกลงและสัญญาว่าจะพาคอชมา มาร่วมการต่อสู้ครั้งสุดท้ายให้ได้เช้าวันแข่งขันในขณะที่บอยก้ากำลังวอร์มร่างกายเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากคาริวผู้จัดการของเขาซึ่งบอกว่าสนามแข่งนั้นเต็มไปด้วยแฟนๆที่มารอชมการต่อสู้และตอนนี้ชื่อของบอยก้าก็ปรากฏอยู่ทั่วหนังสือพิมพ์และป้ายโฆษณาทุกหนแห่งหลังจากดวลกับอีกอร์เสร็จบอยก้าจะต้องขึ้นรถบัสในเวลา สามทุ่มสี่สิบห้านาทีเพื่อเดินทางต่อบอยก้าสัญญาว่าเขาจะไปถึงตรงเวลาอย่างแน่นอนไม่กี่ชั่วโมงต่อมาบอยก้าก็เข้าสู่สนามแข่งอีกอร์นั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจเพราะเขายังไม่เคยแพ้ใครบนเวทีนี้เลยอีกอร์เริ่มเกมด้วยความได้เปรียบขณะที่บอยก้าดูอ่อนล้าอย่างเห็นได้ชัดเนื่องจากนี่เป็นการต่อสู้ครั้งที่สามของเขาภายในหนึ่งสัปดาห์อีกทั้งอาการปวดหลังยังส่งผลกับการเคลื่อนไหวของเขาด้วยอย่างไรก็ตามบอยก้ายังสามารถรับมือกับคู่ต่อสู้ได้อย่างสูสีและแลกลูกเตะกับอีกอร์ได้อย่างดุเดือดโดยไม่มีใครยอมใครขณะที่การต่อสู้กำลังดำเนินอยู่นั้นอันมาก็เริ่มรู้สึกวิตกกังวลเพราะเธอรู้ดีว่าบอยก้าไม่ได้อยู่ในสภาพร่างกายที่ดีที่สุดหลังจากต่อสู้ไปได้ไม่นานอีกอร์ก็สามารถทำให้บอยก้าล้มลงกับพื้นและคว้าคอเขาเอาไว้บอยก้าพยายามจะสลัดตัวหนีแต่ก็ถูกอีกอร์กระโดดเตะใส่หน้าเขาอย่างจังจากนั้นก็เตะส้นเท้าใส่กระดูกสันหลังของบอยก้าอย่างแรงอีกอร์คว้าคอเขาเอาไว้และปล่อยหมัดไปที่แผ่นหลังของบอยก้าหลายครั้งติดต่อกันขณะที่บอยก้านั้นกำลังจะแพ้เขาก็ถูกความโกรธเข้าครอบงำและเผยศักยภาพที่แท้จริงออกมาไม่ว่าอีกอร์จะพยายามตอบโต้มากแค่ไหนก็ไม่สามารถต้านทานบอยก้าได้เขาปล่อยหมัดและลูกเตะที่ประสานกันได้อย่างแม่นยำและรุนแรงสุดท้ายบอยก้าผู้ไร้เทียมทานก็สามารถล้มคู่ต่อสู้ได้โดยการน็อกเอาท์ในตอนนั้นอันมาแทบจะกลั้นความดีใจเอาไว้ไม่อยู่ส่วนบอยก้าก็รู้สึกโล่งใจที่เขาสามารถทำภารกิจสำเร็จตอนนี้เขาต้องรีบวิ่งไปขึ้นรถบัสเพื่อเดินทางกลับยูเครนอย่างไรก็ตามชาวอูรอฟกลับมีแผนการบางอย่างที่เตรียมเอาไว้ในขณะที่บอยก้ากำลังจะออกเดินทางชาวอูรอฟก็พูดขึ้นมาว่าตามข้อตกลงแล้วหากต้องการให้อันมาได้รับอิสรภาพบอยก้าจะต้องเอาชนะโคตรแชมป์ให้ได้เสียก่อนไม่เช่นนั้นหญิงสาวก็จะต้องเป็นหนี้ต่อไปทุกคนรู้ดีว่าชาวอูรอฟนั้นเป็นคนขี้ขลาดและชอบเอาเปรียบคนอื่นอีกทั้งยังเป็นคนที่แพ้ไม่เป็นอีกด้วยในตอนนี้หากบอยก้าต้องการจะช่วยอันมาเขาจะต้องเอาชนะคอสมาหรือที่รู้จักกันในชื่อนักสู้แห่งฝันร้ายซึ่งถูกพาตัวมาจากเรือนจำเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันนี้โดยเฉพาะชายคนนั้นตัวใหญ่กว่าบอยก้าถึงสองเท่าและแม้จะโดนหมัดที่จู่โจมเข้ามาอย่างแม่นยำคอสมาก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้เขาคว้าคอบอยก้าเอาไว้และ headbutt ใส่เขาอย่างรุนแรงในตอนที่บอยก้ากำลังมึนงงคอสมาก็ใช้เข่ากระแทกใส่หน้าอกของเขาไปเต็มแรงจนล้มลงไปกับพื้นแต่บอยก้าก็ลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วเขาปล่อยหมัดใส่คู่ต่อสู้ไปหลายครั้งแต่ก็ไม่มีหมัดไหนที่พอจะทำให้คอสมาอ่อนแรงลงได้เลยหลังจากถูกพายุหมัดกระหน่ำใส่ศีรษะไปหลายครั้งติดต่อกันบอยก้าก็ถึงกับหมดสติไปชั่วขณะแต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้เมื่อเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสะใจของชาวอูรอฟและแววตาอันสิ้นหวังของอันมา บอยก้าก็ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งแต่หลังจากแลกหมัดกันไปไม่กี่ครั้งคอสมาก็ต่อยบอยก้าจนล้มลงไปคราวนี้เขาแทบจะลุกไม่ขึ้นอีกแล้วจากอาการปวดที่กระดูกสันหลังแต่แม้จะยากลำบากเพียงใดชายผู้ไร้เทียมทานอย่างบอยก้าก็พยายามลุกขึ้นมาใหม่และปล่อยลูกเตะเข้าไปที่ใบหน้าของสัตว์ประหลาดที่อยู่ตรงหน้าก่อนจะต่อยไปอีกหลายครั้งและในที่สุดเขาก็สามารถทำให้คอสมาเสียจังหวะจนล้มลงไปกับพื้นจากนั้นบอยก้าก็ใช้เทคนิคจูจิตสูในการจับล็อกและบิดแขนของอีกฝ่ายพอคอสมาลุกขึ้นมาได้บอยก้าก็เตะส่งเขากระเด็นตกเวทีไปอย่างเหลือเชื่อและคว้าชัยชนะได้อย่างมหัศจรรย์อย่างไรก็ตามชาวอูรอฟยังคงไม่รักษาสัญญาเขาสั่งให้บอดี้การ์ดเข้ามารุมเล่นงานบอยก้าขณะเดียวกันก็คว้าอันมาและพาเธอไปที่ห้องของเขาเหล่าลูกค้าต่างหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงพากันวิ่งหนีออกไปจากคลับด้วยความแตกตื่นเมื่อเห็นว่าอันมากำลังตกอยู่ในอันตรายบอยก้าก็ลุกขึ้นคว้าไม้เบสบอลและฟาดใส่บอดี้การ์ดที่ขวางทางอยู่จนหมดระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ปรากฏตัวออกมาและยิงปืนเข้าไปที่แขนของเขาแต่บอยก้าก็คว้างไม้เบสบอลใส่อีกฝ่ายจนสลบไปในทันทีจากนั้นสลาวาก็โผล่ออกมาและยิงไปที่หัวเข่าของบอยก้าโชคดีที่บอยก้าเห็นปืนตกอยู่ที่พื้นจึงคว้าปืนและยิงสวนกลับไปในจังหวะนั้นเองสลาวาก็ตกลงมาจากชั้นสองและสลบไปในทันทีชาวอูรอฟหยิบอาวุธที่ซ่อนเอาไว้อยู่ในลิ้นชักและกลับมาเพื่อจะฆ่าบอยก้าโดยใช้อันมาเป็นตัวประกันเจ้าคนขี้ขลาดพยายามจะหลบหนีแต่บอยก้าก็ไล่ตามไปพร้อมกับเล็งปืนใส่เขาพอชาวอูรอฟรู้ว่าชีวิตตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตรายเขาก็สั่งให้บอยก้าวางปืนลงพร้อมกับขู่ว่าจะฆ่าอันมาบอยก้าจึงต้องยอมทำตามที่เขาสั่งและในจังหวะนั้นเองอันมาก็กัดมือชายแก่อย่างแรงบอยก้าจึงฉวยโอกาสนั้นเข้าโจมตีทันทีแต่เขาก็ถูกยิงเข้าที่ท้องอย่างไรก็ตามบอยก้าสามารถคว้าตัวชาวอูรอฟไว้ได้และชกเข้าไปที่ใบหน้าของเขาหลายครั้งก่อนจะใช้แขนรัดคอจนขาดอากาศหายใจหลังจากกำจัดวายร้ายไปได้บอยก้าก็ล้มลงไปกับพื้นและอันมาก็พยายามโน้มน้าวให้เขาไปที่โรงพยาบาลอย่างไรก็ตามบอยก้าบอกว่าเขาจำเป็นจะต้องถามอะไรบางอย่างกับเธอเสียก่อนในวันที่พวกเขาพบกันครั้งแรกอันมาเคยถามว่าเขาต้องการอะไรจากเธอซึ่งในตอนนั้นเขาเองก็ยังไม่รู้คำตอบแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าสิ่งที่ทำให้เขาต้องเดินทางมาไกลถึงรัสเซียก็คือต้องการจะขออโหสิกรรมจากภรรยาของชายที่เขาเป็นคนพรากชีวิตไปได้ยินแบบนั้นอันมาก็ไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรและยังคงยืนกรานที่จะพาบอยก้าออกไปจากที่นั่นแต่รถตำรวจกลับมาถึงก่อนเจ้าหน้าที่ใส่กุญแจมือบอยก้าและพาเขาขึ้นรถระหว่างนั้นบอยก้าก็ถามอันมาอีกครั้งว่าเธอจะให้อภัยเขาได้หรือไม่แต่อันมาก็ยังคงไม่พูดอะไรออกมาหกเดือนหลังจากถูกคุมขังในเรือนจำบอยก้าได้พบกับผู้มาเยือนที่เขาไม่คาดคิดนั่นก็คืออันมาชายหนุ่มรู้สึกประหลาดใจ ก่อนจะถามว่าเด็กๆที่ศูนย์ชุมชนเป็นอย่างไรกันบ้าง หญิงสาวบอกว่าทุกคนนั้นสบายดี และยื่นภาพวาดที่เด็กๆวาดให้เขาดู จากนั้นอันมาก็ขอโทษที่ไม่ได้มาเยี่ยมเขาก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้เธอรู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้ว ในวันแรกที่ได้พบกับเขา เธอไม่รู้ว่าควรจะพูดหรือทำอะไร เพราะในตอนนั้นเธอถูกความเกลียดชังบดบังสายตา แต่บอยก้าก็ทำให้เธอเห็นว่ายังมีสิ่งดีงามอยู่บนโลกใบนี้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เธอมาเยี่ยมเขาในวันนี้ เพื่อจะบอกว่าเธอให้อภัยเขาได้แล้ว และขอบคุณที่เขามอบอิสรภาพคืนมาให้กับเธอ พอได้ยินแบบนั้นบอยก้าก็รู้สึกสงบอย่างบอกไม่ถูก เขากล่าวขอบคุณอันมาก่อนจะเดินกลับไปยังห้องขังของตัวเอง และแม้ว่าจะอยู่ในคุก แต่บอยก้าก็ยังคงทำสิ่งที่เขาถนัดที่สุดนั่นก็คือการต่อสู้ใต้ดิน และบอยก้าก็ยังคงไร้เทียมทานอยู่เช่นเดิม จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ